ข้างหน้า
ใช่ไหม มันไม่เห็น
2 ใหญ่มาก
สอง
นี่นะคะมณีหลังจากที่ฝันบอกว่าเห็นรูปที่ รูปหลวงปู่สวงใช่ไหมมณี
ใช่ค่ะ
ตอนนี้อยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่วัดสนศรัทธาราม
วันนั้นฝันว่ายังไงนะ
ฝันว่า เห็นรูปภาพหลวงปู่สวงเนาะ
ค่ะ
อยู่ตามทุ่งนาสักที่หนึ่ง ก็เห็นรูปหลวงปู่สวงแล้วมันมีตัวเลขด้วยเนาะ ที่มันเห็นเล็บมือเล็บเท้าหลวงปู่ด้วยอ่ะ ตอนนั้นอ่ะ
เดี๋ยว
พอมา
ให้มณีไหว้พระขอพรก่อน ขอพรหลวงปู่
ขอพรหลวงปู่ก่อน
มันไม่ออกไม่แน่ก็อาจจะมาทีหลัง
อันนี้แปลกมากเลยนะ คือเราไม่ได้แสดงทั้งหมดดูความเป็นตาเลย
สี่ฤดู
ก็พยายามกำเกิดพยายามหาลูกตามองคนคืนชัดเจนเลยเมื่อกี้ คอยลูกตา คอยคนเจ้าโชคเรียบอันนี้ลูกตา
วันนี้หน้าตาสดชื่นสวยด้วยมณี
<laughs> น้ำตาไหลนิดนึงเนี่ยตื้นตันปู่
น้ำตาไหลเลยตื้นตันได้เห็นคนเดียวพี่ยังไม่เห็นเลยเมื่อกี้ใช่พี่ไม่เห็น
ใช่ไหม โอ้
มณีน้ำตาไหลจริงท่านผู้ชมเมื่อกี้
จริงเพราะ
ไปดูคลิปได้คือทุกอย่างสดมากแอดมินไม่ได้ตัดต่อคลิปนี้คือจะเล่นเป็นคลิปยาวเลยเนาะ
ว่า ค่ะ
ให้เห็นมณีซื้อลอตเตอรี่ไว้เลขอะไรคะ
ตัวไหนเนาะจำไม่ได้เลย38ข้างหลังหรือเปล่าเนี่ยนะ
อ๋อ38ข้างหลัง
ค่ะคิดว่า 38
อ๋อได้เลขมาจากไหนหรือว่าซื้อช่วยเขาหรือว่ามีเลขในใจ
ก็มีเลขในใจที่ชอบอยู่เนาะ
อ๋อเลยซื้อ 38ท้าย
ชอบ ค่ะ
ขอให้โชคดีนะคะถูกรางวัลนะ
ค่ะ
<laughs> คะก็แบ่งปันจากมณีชาแนลนะคะ
ค่ะ จ้ะ
ก็ขอบคุณมณีชาแนลมากๆที่เล่าแบ่งปันความฝันฝันดีนะคะ
แต่อันนี้อย่าลืมเด้อ อย่าลืมเด้อเพราะว่า คือไม่เคยเห็นอะหลวงปู่แบบรูปภาพหลวงปู่ไว้แบบนี้เลย
อืม
ทั้งที่มันไม่มีลมเลยนะ ยังพูดเลยว่าจับภาพได้ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้คือท่านให้มณีเห็นคนเดียวพี่ขนาดพี่จ้องอยู่พี่ยังไม่เห็นเลย
ใช่ไหม นั่นแหละ
อุ้ย7ชัดเนาะมณี
ชัดมาก
7
คือเจ็ดนี่คือแบบ
4 ก็ชัด
มันใหญ่สุดๆเลยอะ
ทำไมพี่เห็น27วะข้างหน้า
ใช่ไหมมันไม่เห็น
2 ใหญ่มาก
27ไม่เห็นเห็นแต่เจ็ด
คือเป็นข้างหน้าเลข7เลย ตรงนี้นะท่านผู้ชมเนี่ยที่แอดมินเห็นคือ2แล้วก็7ของมณี2ตัวใหญ่มากครึ่งหนึ่งของเลข7แต่เห็นแอดมินก็มาเห็นตรงนี้4กับ5อีก7
อืม
4 5เนาะของมณี7แล้วก็มาเห็น4 5แต่ข้างหน้าดันที่ตาแรกเห็นก็คือ27
อืม แล้วแต่ปู่จะให้
แล้วแต่ปู่จะให้อยู่ที่ท่านผู้ชมนะคะ ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานขอท่านเอานะคะ
ค่ะเดี๋ยวเราไปปู่องค์ใหญ่เนาะ
อืมค่ะ มณีมาดูนี่ดิทำไมพี่เห็น27มันชัด
มันนี้มองไม่เห็นเลขสองอ่ะ
มันชัดเกินก็นี่ไงเลข2น่ะ27เนี่ยเลข2 2อาราบิก
อืม
เห็นไหมเนี่ย เนี่ยดูดิ
อืม ไม่เห็น
27 ชัดมาก
เออ
สาธุสาธุขอบารมีหลวงปู่สวงคุ้มครองลูกหลานให้โชค ลูกหลานหมดหนี้หมดสิน หมดทุกข์หมดโศก หมดโรคหมดภัย ขอให้หลวงปู่เปิดให้ลูกหลานด้วยเถิด
ไปเด้อก่อนแก้ว
ก็นี่นะคะเป็นความฝัน
แม่นะ
จากมณีชาแนลนะคะ แบ่งปัน ก็ ลองดูนะคะท่านผู้ชมตอนนี้แอดมินก็อยู่ที่ วัดสนศรัทธารามนะคะหลวงปู่สวงองค์ใหญ่นะคะกำลังจะไปขอพรนะคะ ก็ได้ลอตเตอรี่แล้วนะแอดมินเอาเบอร์นี้แหละ เพราะว่าเห็น27แล้วก็4เต็มเต็ม เลขของหลวงปู่